สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าแง่คิดชีวิตดีๆ กับหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของคุณทอมธเนศลีลาภรณ์นะคะสำหรับ อี พี ที่สิบนี้นะคะจะชื่อตอนว่าทางแยกค่ะ คุณเคยนั่งนึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาในอดีตบ้างหรือเปล่าคะ ช่วงเวลาที่คุณคิดว่าถ้าหากทำเหตุการณ์ในวันนั้นคงไม่ส่งผลมาจนถึงในวันนี้ คือทางเลือกเดินในวันนั้น วันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเลือกอีกแบบหนึ่งชีวิตก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลย ได้นึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์วันเกิดของคุณทอมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าหากวันนั้นคุณทอมชนะไพ่และได้เงิน หนึ่งแสน บาท ก็คงได้มีโอกาสที่จะกลับไปที่คาสิโนอีกครั้ง คงไม่ได้นั่งหนาวและมีโอกาสคุยกับตัวเองจนจบ อาจจะใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ไม่ได้มีอิสระทางด้านการเงิน เวลาในอิสระทางด้านความคิดเหมือนทุกๆวันนี้ เคยลองสังเกตภาพยนตร์ส่วนใหญ่ไหมคะว่า ฉากแรกตัวเอกมักจะไม่ค่อยเก่งมาก มักจะเจอในเรื่องของความยากลำบากก่อนเสมอ เมื่อตัวเองพัฒนาจนเก่งขึ้น ก็สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างง่ายดาย ในชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะ ในฉากแรกๆของชีวิตอาจจะไม่ได้ราบเรียบ แต่ถ้าหากว่าเราพัฒนาตัวเองจนสามารถที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้ ความสำเร็จของเราก็จะมีคุณค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อไปค่ะ อยากถามคำถามคุณว่าถ้าชีวิตมีทางเลือกให้สองเส้นทาง มีเป้าหมายเหมือนกัน คุณจะเลือกเส้นทางไหนระหว่างเส้นทางแรก คือเส้นที่ใช้เวลาน้อยกว่า ระหว่างทางนั้นมันช่างมีอุปสรรคที่แสนสาหัสคุณต้องบุกป่าฝ่าดง เจอกับสัตว์ร้าย และอาจจะเจอกับอันตรายต่างๆนานาในบางครั้ง อาจจะทำให้คุณต้องเดินคนเดียว กับเส้นทางเลือกอีกเส้นทางหนึ่งที่มีเป้าหมายเหมือนๆกัน แสนสบาย มีเพื่อนร่วมทางมากมาย และที่สำคัญมีจุดแวะพักระหว่างทางที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายระหว่างเดินทาง และเส้นทางนั้นดูปลอดภัยกว่าเยอะแต่อ้อมโลกสุดๆไปเลย ที่เรียกว่าไม่รู้จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะเดินทางไปให้ถึงเป้าหมาย คุณทอมนักเขียนก็จะเลือกเส้นทางที่เป็นทางลัดที่จะไปถึงเป้าหมาย ให้เร็วที่สุด แม้ว่ามันจะแลกมากับการเหนื่อยความยากลำบากต่างๆนานา ก็ขอให้ถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยแต่กลัวความที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต จึงบอกกับตัวเองว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โชคดีแค่ไหนแล้วที่รถหมดตอนเที่ยงคืน โชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณทอมไม่ได้นำเสื้อกันหนาวไป โชคดีแค่ไหนแล้วที่อากาศหนาวมาก จนเจ็บปวด และทำให้คิดได้ และโชคดีที่มีวันนั้น ก็เลยทำให้มีคุณทอมในวันนี้ เรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนทางของความสำเร็จขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเราไปในเส้นทางไหน และหนทางสู่ความสบายนั้นแสนยากลำบาก แต่หนทางสู่ความลำบากนั้นแสนสบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ